ตำบักหุ่งใส่พริก ตำพริกถ่าเมีย เมียเป็นคนฟักบักหุ่ง อาหารบ้านๆ เฮามื้อนี้ ตำบักหุ่ง เสียงครกดังปกๆ เลย ตำบักหุ่งกินกับทอดซี้นจักหน่อย รอบเที่ยง มื้อหยุดมื้อนี้ วันอาทิตย์ บักหุ่งก็ออกสีหามๆ จักหน่อยแม่นบ่เฒ่า บักหุ่งหาม บ่แม่นบักหุ่งเหิม ถ้าบักหุ่งเหิมแล้ว ถ้าบักหุ่งเหิมแล้วมันสีแดง บักหุ่งหาม <laughs> แต่เช้าทันได้กินข้าว ฟ้าวไปเวียก เอาไปทาสี แล้วมากินเที่ยงรอบเดียวมื้อนี้ ให้เมียเลี้ยงมื้อ โอ้ บักพริกแห้ง ตำกะนานแห้ง เป็นบักพริกแห้ง พริกแห้งจั่งเผ็ด พริกดิบก็มีอยู่ แต่ว่าบ่มัก โอเค ตำส่ำนี้แหละ เดี๋ยวก็ปล่อยให้เมียฟักบักหุ่งเรียบร้อยก่อน แนวกับเฮาก็มีซี้นแห้งน้อยหนึ่งนั่นแหละทุกคนนะ นี่แหละ ซี้นทอดจักหน่อย พอได้ยั่วเข้าลงคอ มะนาวเก็บมาจากสวน สิมาใส่ตำ ตอนนี้หิวแน่ คือสิแซ่บอยู่ดอกทุกคนเด้อ มาเบิ่งภรรยาเพิ่นตำ ฝานบักหุ่ง โอ้ย ลืมเอาหัวกระเทียมเนาะ หัวกระเทียม หัวกระเทียม อันนั้นปลายเมียเอาใส่เองเนาะ เมียตำบักหุ่งสู่กินก็ไม่ แนวฝานก็มีอยู่ ใส่มีดเอา ฝานมีดจั่งแซ่บเมียว่า แม่นบ่เฒ่า เป็นคนตำอยู่ดอกมื้อนี้ กล้องก็ <coughs> โอ้ย กล้องก็บ่แจ้งทุกคนเด้อ มันมืด ถ่ายไปเท่าใดก็แฮ่งมืด ลมก็พัดเยอะๆ จักหน่อย มีลมอยู่แต่บ่แรงทุกคน บ่มีหยังดอกมื้อนี้ ถ่ายดินๆ จักหน่อย อาหารเที่ยงกินตามมีตามเกิดมื้อนี้ คนฟักก็เป็นตาเมื่อย บ่มีชีวิตชีวาแท้เฒ่า นอนนั่งขี้คร้าน นั่งขี้คร้าน ขี้คร้านนะครับ วันอาทิตย์นี่นางบ่เฮ็ดอิหยังเลย โอเคทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้แหน่ ยูทูบ